โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่นทำกินวัยรุ่นทรงเอวัยรุ่นบารมีพ่อแม่ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยจะไปหนึ่งหนึ่งกับไอเฮียบอลนะครับหรือว่าไอไอ LooperCG นะครับก็ผมตั้ม SoYed ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไอเฮียตั้มได้ SoYed มันได้กลับมาแล้วนะครับฟังผมนะครับไอตั้มมันได้กลับมาในวงการ Free Fire อีกครั้ง สองพันยี่สิบเอ็ด ราชา Free Fire คนใหม่คือไอตั้มเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะไปดูกันเลยดีกว่ามึงอะปากดีกูไม่ได้ปากดีอะไรเลย
วันละ คือตั้งตั้งแต่ได้ว่า
เดี๋ยวมึงเจออาร์ ยู โอ ตั้มเข้ายิงเข้าปากอะแค่นั้นแหละ
โทษทีว่าคนดีไม่ไม่ไม่สารเสริญพวกที่แบบเป็นติ่งอะอยู่ เคอะ
โอเคก็ไม่ไม่เอางี้เอางี้ตั้ม
User left your channel.
SoYed แค่นั้นแหละเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึง
ตามตัวเย็นมึงก็มาดิมึงก็มา
ผมไม่ทำผู้หญิง
เออเดี๋ยวมึงก็เจอกูเสยหัว
คนดูมึงคิดว่ากูแพ้ไหมคนดูมึงคิดว่ากูแพ้ไหม
เอาดิเอาดิเอาแต่ดีเซอร์ใช่ปะเอาแบบเอาแต่ดีเซอร์นะ
หัวหน้าแก๊ง ควยอะไรไม่ดูรุ่นน้องรุ่นน้องมันเป็นไรอะใครโดนเอ๋อบอกดิ
ถ้ามันโง่ก็ช่างมันแค่นั้นแหละบอกไป
ใครโดน
ไม่มี
ไม่มี
มั่วไปเรื่อย
เออมันไม่มีเออหรอกครับคนดู
มีแต่คนดูอ่ะเออ
เดี๋ยวมึงพูดดิกูหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยตั้มอยู่แค่นั้นแหละ
อู้
ตั้มขอตึงๆนะตั้ม
เออได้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 กูจัดให้
Hey, wake up.
พี่ดอก
กระจอก
แม่งหนาไว้สัตว์
เหมือนเก่งอ่ะ
นี่ หนาเหรอไอ้เหี้ย
มึงฟังกูนะเหมือนเก่งเหมือนเก่ง ไอบอล
เฮ้ยมาตาแรกกูแพ้เลยหรอแพ้แบบงงๆมาฟักอ่ะ
บอล ได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยตั้มตั้มกูลืมซื้อปืนตั้มซื้อซื้อปืนดีเซลไว้ให้กูกระบอกตรงไหนแล้วกูจะไปเก็บ
เออโอเคโอเคโอเค
ซื้อให้กูทีซื้อให้กูที
โคตรปลายแถวเลยฝีมือ
ไอ้อายุโอโนพ่อมึงอ่ะไอ้บอลมึงจะนั่งทับ
Warzone ไม่ต้องออกเลย วอ Warzone ไม่ต้องออกนะ
ตัวเองหาพ่อมึงเหรอนั่งทับตัวเองอะไรมึง
พี่ Warzone ไม่ต้องออกนะ Warzone
คาเมนนั่งซึมคาเมนนั่งซึมพ่อมึงอ่ะมันก็ได้แค่ตัวแรกไปงั้นแหละครับ
ครับขอโทษ
ก็มาดิมึงก็มา
มันก็เป็น
ขอโทษ
ดิ
ข้อผิดพลาดกันได้ครับผมแต่ซื้ออยู่
เวลาขอโทษเราเรา ไม่ ไม่สนิทนะ
อยู่อยู่ถ่ายใช่ไหม
ไปเก็บปืนเลยครับไปเก็บปืนเลยครับ
เฮียโจโดนเอ้ยอะไรมึง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงค่อยว่ากันดีจี
คนดูบ่นอะไรวะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่ามั้ง
ทีเอเฮ้ย อู้อะไรวะ
สมาธิ Free Fire กูหายหมดเลยเนี่ย
มัวแต่ภาพพี่บอลจะโดนกูยิงเป็นหมาแล้วนี่
คนดูใครดูอยู่กดหัวใจคนละหนึ่งหัวใจครับ กดหัวใจถึงห้าพันหน่อย มากูเอาจริงแล้วมา
มาเดี๋ยวไปแถว
กูอยากรู้มาว่ามันจะยิงกูได้แบบเจ็ดหัวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่ามา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงเจ็ดหัวหรอกแต่มึงแพ้กูแน่
กูเดินอย่างเงี้ยเดินแบบบอทอะเอาดิ เอาดิ
นี่ไงก็บอทไงใช่ไงก็มึงก็มึงเหมือนบอทไงทำไมอะ
เหี้ย โอ้ยอะไรวะคนเดียวทำไมไม่แบบกูเล่นแล้วแบบกูไม่เต็มที่เลยวะ
<laughs> อะไรไม่คือมึง
กูโดนแบบมนต์สะกดเหมือนกูโดนของอ่ะไอ้เหี้ยเวลากูเจอไก่ตั้มอ่ะ
<laughs> ไม่บอล มึงสู้กูไม่ได้มึงฟังกูนะฝีมือกูก
เฮ้ยคนัดูมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวกูวะเตอเกิดอะไรขึ้นกับตัวกูวะ
บมึง มันห่างกัน ไม่ไม่มึงสู้กูไม่ได้บอล
โอ
ไม่ไม่มึงฟังกูนะมึงอาจจะอาจจะชนะพวกปลายแถวอะแต่คนอย่างกูอะยากกูบอกแค่เนี้ยมึงเจอด่านใหญ่อะมึงเจอตออะ
้ เฮ้ยคนดูอะไรวะทำไมกูตู้ไอ้ตั้มไม่ได้วะวันก่อนกูยังพอยิงมันได้อยู่นะเว้ย
อะไรวันก่อนอะไร
กูว่าวันนี้กูเก่งแล้วนะกูเก่งแล้วว่ะตอนนี้กูโคตรเก่งเลยอ่ะ
ไม่แต่กูก็โคตรเก่งเหมือนกันไงมึงเจอตออะมึงเล่นกับกูอะเหมือนมึงเจอตอใหญ่อะแค่นั้นเองเพื่อน
คนดูครับผม stream Free Fire ทุกวันแล้วนะอย่าลืมมาดูด้วยนะครับที่เพจลูกป้าทีนี่ไงตอใหญ่อะตอใหญ่พ่อมึงอะ
เฮ้ย อะไรไอ้เหี้ยเล่นลูกซองเฉย
ฮะ
what the fuck
แล้วไงอะก็ยิงหัวไหมอะก็ยิงหัวไหม
โอเค
อะไร ต่อยใหญ่พ่อมึงไงคอดำนี่ไง
ได้
เป็นไงอ่ะโดนกูดิไอ้สัตว์อ่ะมึงพูดไม่หยุดนะไอ้เหี้ยอ้วนเอ้
มึง ได้ ได้ได
ย้กูก็ฟอร์มอ่อนกูอ่อนให้มึงไปงั้นแหละกูทำให้มึงดีใจไปงั้นแหละไอ้อ้วน
ได้ โอ้ ไม่มึงเลือก
ไอ้คอดำไอ้คอคาร์บอนทำไมอ่ะ
พ่อมึงอ่ะเอ้ยเฮียบอล มึงด่ากูแรงเกินไปเลยไอ้สัตว์
อ่า แล้วทำไมอ่ะกูให้กูให้หมดอ่ะกูให้เสื้อผ้ากางเกงชุดอ่ะกูแจกไปชุดดึงอ่ะ
ได้ได้มึงไม่มึงมึงพูดเองนะ
ทำไมอ่ะ คนดูวันเนี้ยแล้ววันเนี้ยกูไปกูใน จี ที เอ กูไปไล่ตำรวจออกกรมอ่ะมันร้องห่มร้องไห้กันนะ มาดิสัตว์
มึงมึงไม่ต้อง จี ที เอ ตอนนี้มึงเดี๋ยวมึงเจอกูยิงเข้าหัวเอ
เออมึงก็มึงมามึงมาไอ้คอดำมึงมา
อ มึงอย่ามาปัญญาอ่อน
มึงมาเดี๋ยวกูยิงให้คอมึงหายดำเลยกูยิงที่ใครหลุดอ่ะ มึงมาดิ
มึงก็มาดิ นี่ไงล่ะคอใครหลุดไอสัตว์
โอเค โอเค
คอใครหลุดกูถาม
โอเคมันก็ได้อยู่ไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาไอผีตัวนี้มันไล่ว่ะ
กระจอก ฝีมือโคตรปลายแถวไอ้เหี้ย
โอเคครับ คนดูไม่ต้องคนดูไม่ต้องตกใจนะกูไหวแค่นั้นแหละ
คนดูลูเปอร์ฟังผมนะครับไอ้เหี้ยบอลอ่ะมันสู้ไอ้เหี้ยตั้มโซยังไม่ได้หรอกครับฝีมือมันต่างกันฝี
มันสู้ได้ครับมันสู้ได้แค่มันยังไม่อยากเอาคนดูมึงบอกไปดิ
ฝีฝีฝีมือมันต่างกัน
คนดูมึงบอกไปดิว่าไอ้บอลมันฝึกอะไรมามันแบบไปฝึกอะไรแบบจากเมืองโจงเมืองจีนอะไรมามึงบอกแม่งไปดิให้มันกระจ่างไปดิ
ก็มาดิกูให้เพชรเมโตได้
มึงบอกให้เหี้ยตั้มมันกระจ่างดิสัตว์แพ้แน่อะไรมึง
สติคงไม่ใช่ทางออกอะสำหรับมึงอะ
งั้นมึงก็มาดิสติไม่ใช่ออกมึงก็มาดิมึงยิงได้แต่แบบแค่นี้มึงหมดแล้วเหรอ
เออ โอเคโอเคก็คือเดี๋ยวถ้ามึงอยากโดนกูอีกเดี๋ยวกูจัดให้
มามึงมามึงมาเถอะตั้มมึงมาเถอะ
กูยิ่งกว่าไอ้
ใครมาใหม่ติดตามก่อนเม้นครับใครไม่กดติดตามคอมเมนต์ไม่ขึ้นให้ผมอ่านนะ
กระจอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียวเลยอะงงไหมล่ะฟักโอ้
ไม่คือไอ้บอลมันแบบปลายแถวอะ
โหอะไรวะ
เฮ้ย เล่นอย่างกิ๊กก๊อกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไปยิงกูดิแบบเม็ดเดียวเม็ดเดียวฝึกทำก๋วยเตี๋ยวแม่มึงอะ
ทุกคนครับคิดไงไก่บอลครับทำไมสู้ไอ้ตั้มไม่ได้เลย What the fuck
นี่อะไรวะมันแบบมันเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวอย่างเดียวเลยอะไรวะคนดูมึงตอบกูทีดิ
ไม่ไม่ไม่ คือกู
คนดูมึงตอบกูทีว่ากูพลาดตรงไหนวะกูพลาดตรงไหน
พลาดตรงสมองไงจบไหม
เฮียพลาดตรงสมองมันไม่เกี่ยวหรอกครับมันอยู่ที่สเต็ปครับสมองกูมีอยู่แล้วครับ
แล้ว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  step ตอนนี้มึงสู้กูได้ไหม ไม่ได้
เฮียแม่งอะไรวะคนดูงงว่าจะพักว่า
ไม่ไม่ไม่คือกูจะกลับมาแบบรันวงการแคน เอส วาย แล้วไงก็คือมึงก็น่าจะแบบ
กูมารันวงการแล้ววันนี้กูกลับมารันวงการแล้วครับ
ไอ้แคนลูเปอร์กิ๊กก๊อกกันนั่นแหละมัน
มึงก็มารันวงการชนอะกูเลยแค่นั้นแหละ
ก็มาดี
คนดูครับผมใครที่แบบสงสัยว่าผมมา stream Free Fire ทุกวันไหมผมกลับมาทุกวันแล้วนะ จี ที เอ หลังสามทุ่มนะก็คือวันนี้ผม late นิดนึง จี ที เอ อะ
กระจอก
พอดีกว่ามั้งตั้มพอดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยกูอยากแข่งแล้วไม่อยากเล่นกับไอ้ตั้มละ
<laughs> ไม่อยากเล่น
เฮ้ยเหี้ยเลยวะเนี่ย
ไม่บอลมึงสู้กูไม่ได้ มึงสู้กูไม่ได้เลยเพื่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะมาเอากูอย่างเดียวเลย
ไอ้ ไอ้บอลมึงเล่นได้ไหมเนี่ยเพื่อนรัก ไหวก็ไปก็กูเปล่าเพื่อน
โอ้ย
ไอ้บอลมันกากทุกเกมจริงๆนะทุกคน
ไอ้กูร้อนกูร้อน
Free Fire กูเห็นมึงเล่นนั่งเล่นวอร์มเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยกูกูเข้าเกมแป๊บเดียวกูยิงมึงเป็นหมาเลยอะอะไรวะ
เฮ้ยมันอุ้มไอ้เหี้ยต้นเราไป
ส step มึงไม่ไม่ได้เรื่องเลยว่ะบอล
มา
Hey, wake up.
มาเดี๋ยวมึงเจอเพชรเมโตกูไหมล่ะ
มันมีบังคับกูให้กูเอาจริงใช่ไหม
ก็มาดิ
มันมันมีบังคับให้กูใช้ร่างสองใช่ไหม
ให้มาอยู่ครัวขนมอาทิตย์หนึ่ง
กระจอก
ว้าวเหี้ยหกหนึ่งใหญ่สัตว์
<laughs> เฮ้ยมึงกระจอกอ่ะ
โคตรเวอร์เวอร์มากแก
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะงงมันปักงง
ไอบอลมึงว่ากูกูพอพอได้แลกก็อะไรกับพวก พีเอสอ่ะไอ้แก
ไอ้เฮียบอล
จะเลิกเล่นโปรตลอดแล้วนะไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ทำกูฉุนไอ้เหี้ย
ต้นอย่าต้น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 อย่า
เฮ้ยอ่ะ
เฮียโดนหัวบริษัท มาประเด็นเอาประเด็นเราสองคนได้ไปจบกันดีกว่ามั้งไอ้คอดัง
มาดิมึงกับกูมึงกับกูให้เสร็จก่อนมา
มึงออกมาดิมึงออกมาจากถ้ำเสือดิ
ทุเรศว่ะบอลจริงกูแคปรูปกูส่งไปด้วย
ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
โอเคพอครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการแสดงนะครับที่ผม
กูส่งไป
<laughs> การแสดงอะไร
กับตั้มเนี่ยเตรียมกันไว้นะครับก็คือไอ้ตั้มมันบอกว่ามันจะอัดคลิปนะครับ
อ๋อคลิปนั่นไง
ผมผมก็เลยแบบอ่อนให้มันนะอันนี้เป็นการแสดงนะคนดูเลิกล้อผมได้แล้วว่าผมแพ้นะครับ
สุดยอด <laughs> โอเค
เลิกล้อแล้วครับ
โอเค
นะครับ
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับก็อันนี้ไม่ได้ขอผมไม่ได้ขอมานะคือมันแพ้ผมจริงๆนะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะเชื่อแล้วกันเอาเป็นว่าไปแหละบ๊ายบาย